จริงๆอยากให้พักผ่อนคนเรามันต้องมีวันเกษียณ คนเรามันต้องมีวันเกษียณพูดได้แค่นี้จริงๆว่าลองดูลองแบบเกษียณดูปล่อยไม่เอาไม่ทำปล่อยจอยลองแบบเล่น Candy Crush หรือว่า ถ่ายรูปดอกไม้ส่งกันในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ยลองดูจริงๆมัน work นะแต่ว่าคิดว่าช่วงตลอดชีวิตเขาที่ผ่านมาเขาคงไม่เคยได้ทำอะไรอย่างงี้ลองดูแบบ
จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานะใช่ว่าจริงๆแล้วมันสะท้อนแค่ว่าคนมันอยากเปลี่ยน มากขนาดไหนอะไอสิ่งที่เหมือนโดนสะกดจิตกันมาตลอดแบบ9ปี10ปีเนี่ย ว่าแบบดีแล้วทุกคนชอบทุกคน happy มันไม่ได้ happy ไงเพราะถ้า happy จริงๆเนี่ยคนก็จะไม่ได้อยากเปลี่ยน จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานะใช่ว่าจริงๆแล้วมันสะท้อนแค่ว่าคนมันอยากเปลี่ยน มากขนาดไหนอะไอสิ่งที่เหมือนโดนสะกดจิตกันมาตลอดแบบ9ปี10ปีเนี่ย ว่าแบบดีแล้วทุกคนชอบทุกคน happy มันไม่ได้ happy ไงเพราะถ้า happy จริงๆเนี่ยคนก็จะไม่ได้อยากเปลี่ยนนึกออกไหมคะคือใจว่ามันค่อยๆไล่แบบสะท้อนขึ้นมาตั้งแต่เลือกสก ที่หลายๆเขตก็ล้มเขาเรียกอะไร ล้มคน เจ้าของเดิมเลยอย่างเงี้ยจากแบบว่าพรรคเก่าแก่อะไรใดมันก็มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มาถึง ผู้ว่า กทม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาถึงเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้ที่ มันก็สะท้อน ออกมาด้วยคะแนนเสียงอย่างเงี้ยคือเพราะหลายๆครั้งไซก็จะเจอแบบมันไม่ได้วัดอะไรมัน วัดสิคือหลายๆคนอาจจะวุ่นวายกับการจัดการในชีวิตหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าตั้งแต่วันที่เปิดให้เลือกล่วงหน้าเนี่ยคือทุกคนก็แบบพร้อมใจกันออกมามากๆซึ่งเป็นบรรยากาศที่เราอาจจะไม่ได้เห็นมา พักใหญ่ๆมากๆแล้วนะคะแล้วก็พอถึงวันที่เลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ใช่แค่ออกไปกาแล้วก็จบคือมีถึงขั้นออกไปมอนิเตอร์กันตัวใจเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกไปมอนิเตอร์การเปิดหีบการนับคะแนนด้วยแล้วก็มีการแย้งมีการแบบเอ้ยอันนั้นใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมคือ คนมันตื่นตัวมากจริงๆมันไม่ใช่แค่สะท้อนออกมาทางคะแนนนะมันสะท้อนออกมาทาง บรรยากาศณวันนั้นด้วยจริงๆที่บางเขตคือแบบ โอ้กว่าจะปิดได้เพราะว่าคือคนแบบ ไปจับตามองกันอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนั้นที่ใส่ออกไปเนี่ยปกติ คือเราก็จะแวะดูเพราะมันใกล้บ้านมากๆก็จะมีคนสองคนเป็นคนแก่ๆมาดูแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นคือแบบ เฮ้ย เยอะนะ คือเราไม่มีวันรู้หรอกว่าคนที่เดินออกไปดูกับเราเขาเลือกพรรคอะไรถูกไหมคะแต่เชื่อว่าคนไม่ว่าจะเชื่อในแนวทางของพรรคไหนเขาก็ได้แสดงด้วยการออกไปเลือกแล้วแล้วก็ออกมาดูว่า คะแนนที่เขากาไปอ่ะ มันถึงนะ
จะบอกให้ไปเลี้ยงหลานก็แบบเอ๊ะหลานก็ไม่รู้จะเป็นแนวไหนอีกนะ จริงๆอยากให้พักผ่อนคนเรามันต้องมีวันเกษียณ คนเรามันต้องมีวันเกษียณพูดได้แค่นี้จริงๆว่าลองดูลองแบบเกษียณดูปล่อยไม่เอาไม่ทำปล่อยจอยลองแบบเล่น Candy Crush หรือว่า ถ่ายรูปดอกไม้ส่งกันในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ยลองดูจริงๆมัน work นะแต่ว่าคิดว่าช่วงตลอดชีวิตเขาที่ผ่านมาเขาคงไม่เคยได้ทำอะไรอย่างงี้ลองดูแบบ ลองถูบ้านเองลองแบบทำงานบ้านอะไรเงี้ยเอ้ยมันเพลินมันเพลินจริง มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับผู้สูงอายุด้วยใช่ว่า